ร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจมากๆค่ะ ตอนแรกคือลุ้นมาก ตอนจับมือทุกคนคงจะเห็นบรรยากาศแล้วข้างๆเวทีที่แบบมันก็คงจะตัดสินใจยากเพราะว่าวันนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนเลยตั้งแต่รอบ 20 คนที่มีรอบ speech คือทุกคนต่างเข้ามาในบีที่ตัวเองถนัดแล้วก็เป็นจุดเด่นของตัวเองนะคะ ซึ่งตอบคำถามออกมาได้ดีทุกคนเลย อันนี้คือเฟิร์นก็ยังอึ้งอยู่เหมือนกันว่าโอ้โหทำไมปีนี้คือทุกคนคือแบบเก่งกันมากๆเลย แล้วพอเข้ารอบ 10 คนก็ตอบคำถามดีอีก ซึ่งทุกคนอ่ะทำทั้ง performance เดินรอบต่างๆ และตอบคำถามคือดีหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วเฟิร์นก็เลยตื่นเต้น แต่ก็ได้แต่พูดกับตัวเองในใจว่าไม่เป็นไรเราก็ทำให้เต็มที่ของเราแล้วกันมีสติในทุกๆวินาที ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไร แต่ก็พอมงแล้วเราก็โอเค เพราะว่าเราก็ทำเต็มที่ค่ะ
แล้วก่อนมงแอบถามนิดนึงว่ามีคิดบ้างไหมว่าจะเป็นตัวเอง หรือว่ามีคิดไหมว่าหรือจะเป็นคนอื่นหรือจะใครอะไรอย่างเงี้ย
คิดมาตลอดค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเฟิร์นเคยมาตอนปี 2022 แล้ว ตอนมงขวัญใจขอนแก่นใช่ไหมคะ แล้วรอบนั้นเฟิร์นก็พลาดไปนิดเดียวเอง เฟิร์นได้มาเป็นรองสองใช่ไหมคะ ก็เลยปีนี้กลับมาคิดแล้วว่าเจ้าภาพคือภูเก็ต แล้วเราเป็นสาวใต้ด้วย ยังไงปีนี้เราจะกลับมาแก้มือ แล้วก็เอามงขวัญใจภูเก็ตให้ได้ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ มันตามภาพที่เราคิดไว้เลย ใช่
แล้วคิดว่ามงใหญ่เนี่ย ที่เขาบอกอาถรรพ์กันอ่ะ จะเป็นจริงไหม
อะไรนะคะ อ๋อใช่ เมื่อกี้ก็มีคนถามเหมือนกันว่า มันอาจจะเป็นอาถรรพ์ที่คนมงขวัญใจแล้วไม่ได้มงใหญ่อะไรเงี้ย จริง ๆ มันก็ไม่ มันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้อะพี่ มันก็คือมิสแกรนด์อะ ทุกคนก็เห็นแล้วว่าในทุกๆปีมันมีการพัฒนา มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำถึงเราทำดี เรามีความสามารถเราก็มงใหญ่ได้เหมือนกัน แล้วคนอื่นก็เช่นกันค่ะ ถ้าคนอื่นทำได้ คนอื่นก็มงได้เหมือนกัน ใช่
ขอหนึ่งคำถามตอนที่จับมืออะมีคุยกับยุเฟิร์นไหม
คุยค่ะ
คุยไหมเพราะมันมีช่วงปิดไฟอ่ะ
คุยค่ะ จริงๆคือแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ช็อกน้องก็ช็อกหนูก็ช็อกเหมือนกัน
เป็นไง
เพราะว่าเหมือนแบบก่อนที่จะขึ้นเวทีเพื่อนๆทั้งที่เหลืออะไรเงี้ยเขาก็เคาะกันมาแล้วแบบแอบเคาะตั้งแต่ก่อนวันหน้านี้แล้วว่า ยุต้องจับมือกับใบแน่เลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นตามที่เพื่อนเคาะกันมาจริง ๆ แล้วพอจับมือกันจริง ๆ ก็ต่างคนต่างอึ้งแล้วก็พูดว่าโอเค ใครมงก็ได้ไม่ติด เพราะว่าวันนี้เราสองคนก็คือทำเต็มที่เหมือนกัน แล้วถ้ามงก็ยินดีกับเพื่อนด้วยอย่างเงี้ยใช่
มีคำถามไหมครับฝั่งนี้มีคำถามไหม
<chuckles>
อยากจะถามน่าสมมติว่า เราได้มงนี้ไปแล้วใช่ไหมแล้ว ถ้าตอนมงใหญ่เนี่ยถ้าสมมตินะเราไม่ได้เราอยากให้ใครได้
ถ้าเราไม่ได้เราอยากให้ใครพี่เชื่อป้าว่าปีนี้เป็นปีที่ไม่สามารถเคาะได้เลยโพลมันเปลี่ยนทุกๆวันเพราะว่า คนที่ไม่ได้เต็งก็ฉายแสงขึ้นเรื่อยๆคนที่เต็งก็สามารถ drop ได้เหมือนกัน ไปถึงวัน final เฟิร์นก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าใครจะมงใหญ่แต่ถ้าอยากให้จับมือเฟิร์นอยากจับมือกับ ยุ เหมือนเดิมเพราะว่า ยุกับเฟิร์นเป็นอะไรที่คล้ายๆกันสไตล์เราคล้ายๆกันแล้วภาคกลางเหมือนกันใช่ถ้าเกิดเข้าไปได้สองคน ก็อยากจะจับมือแล้วก็โอเคมายืนพูดแบบนี้เหมือนกันว่าโอเคใครมงก็ไม่ติดแล้ว
ก็ยังมั่นใจว่าตัวเองจะยังมงใหญ่อยู่
มั่นใจค่ะมาประกวดทั้งทีเราก็ต้องคาดหวังถึงมงใหญ่มงสูงสุดนะคะ เราจะมาคาดหวัง top 7 7 top 5 top 3 ไม่ได้เราต้องคาดหวังมงใหญ่ไว้แล้วก็ไปให้ถึงฝันค่ะ
ฝากแม่ๆด้วยค่ะ
ก็ฝากแม่ๆทุกคนเลยนะคะที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะฝากเข้าด้อมใบเฟิร์นด้วยนะคะมงขวัญใจแล้วด้อมควรจะเต็มได้แล้วนะคะ เหลืออีกไม่เยอะจะเต็ม 5,000 แล้วมาเข้าด้อมหนูกันเยอะๆแล้วก็หนูบอกแล้วว่าเชียร์หนูปีนี้ไม่ผิดหวังจริงๆเพราะว่าหนูตายแล้วฟื้นใหม่จริงๆนะคะตั้งแต่วันเข้ากองเลยวันนี้แล้วฟื้นแรงด้วยฟื้นจริงด้วยนะคะไม่ได้โม้นะคะถ้าเกิดว่าเชียร์ใบเฟิร์นรับรองค่ะไม่ผิดหวังแล้วก็จะไปคว้ามงขวัญมงใหญ่มาให้ทุกคนให้ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ